สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเพชรวิบวับนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาตอบคำถามนะคะ ของน้องๆค่ะ บางคนนะคะ inbox เข้ามานะคะ ถามพี่เพชรใน Facebook เยอะมากเลยว่า สนใจจะสมัครเรียนที่ถงจี้ต้าเสวียนะคะ ต้องเตรียมตัวยังไง ต้องสมัครยังไงบ้างนะคะ วันนี้พี่เพชรก็จะมาพูดคร่าวๆเป็นทีละ step นะคะ โดยแบ่งหัวข้อย่อยนะคะ ออกมาเป็นทั้งหมด 7 คลิปเนาะ เพื่อให้มันไม่ยาวมากเกินไปนะคะ แล้วก็จะได้ดูแล้วไม่น่าเบื่อมาก เพราะว่ามันเกี่ยวกับการศึกษาเนาะ มันก็จะเป็นสาระนิดนึงนะคะอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวแจ้งก่อนพี่เพชรไม่ค่อยสบายนะคะ เป็นหวัดแล้วก็ <coughs> มีไอแล้วก็มีเสียงเปลี่ยน ก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะไม่รังเกียจพี่เพชรนะคะ เพราะว่าดูกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมไม่ใช่นั่งแบบว่าอยู่กับดิฉันนะคะ ก็ไม่อยากให้น้องรอนานไปมากกว่านี้ ก็จะมาอัดคลิปและบอกเลยละกันเนาะ ค่ะ ของที่พี่เพชรนะคะ เลือกไปถงจี้เนี่ย คือไปแบบทุนภาษานะคะ ทุนภาษาไม่ได้ไปแบบปริญญาตรีนะคะ หรือปริญญาโท เนื่องจากว่าพี่เพชรจบตรี แล้วก็เรียนโทที่ประเทศไทย academic จบหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ IS เนาะ ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียนปริญญาโทอีกหนึ่งใบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขอพักร่างก่อน ร่างเรียนไม่ไหวแล้ว ป่วยมาก ตอนนี้คือไม่สบายมากนะคะ แต่ว่าก็พอที่จะให้คำแนะนำได้เนาะสำหรับคนที่อยากจะไปศึกษาต่อปริญญาตรีหรือปริญญาโท เพราะว่าการเตรียมเอกสารนะคะ หรือการที่จะต้องใช้ HSK HSKK เนี่ยตรงเนี้ยมันก็ต้องใช้เหมือนกันเนาะ ไม่ว่าคุณจะไปเรียนแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะมี standard ของทงจี้อยู่ตรงนั้นนะคะอ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดในคอมพิวเตอร์ดูเลยนะ คำถามจากทางบ้านเนาะ มีน้องถามว่า อยากทราบว่าถงจี้ต้าเสวียค่ะ ถ้าจะยื่นทุน CIS นะคะ จะต้องมี HSK เท่าไหร่นะคะ ระดับใด HSKK ระดับใดเนาะ อันนี้ค่ะ โดยส่วนตัวนะ ที่พี่เพชรยื่นเข้าไปอะค่ะ ต้องเท้าความก่อนว่าถงจี้ต้าเสวียเนี่ย คือมหาลัยที่มีชื่อเสียง อันดับต้นๆเลยนะคะ ถ้าอ้างอิงปี 2021 นะคะ top 10 10 อันดับมหาลัยที่ดีที่สุดในประเทศจีน รวมทุกเมืองมณฑลเนาะ รวมทั้งหมดเลยนะคะถงจี้ต้าเสวียอยู่หนึ่งใน rank 10 top 10 ค่ะ ดังนั้นการเข้าสมัครเรียนเนาะความยากเนี่ย ก็เขาก็จะในระดับหนึ่งแหละนะในการคัดกรองนะคะที่จะให้ทุนนักศึกษา ต่างชาติไปเรียนนะคะ ถ้าพูดถึงนะคะใน Shanghai แล้ว เนาะ เขาก็จะเป็น อันดับ2รองจากฝูตันต้าเฉีย นะคะแล้วเขาก็จะเบียดกับถงจี้เจียวทงด้วยในบางปีนะคะบางคณะนะก็จะเบียดกันอยู่ตรงเนี้ยเกาะแรง2ตลอดนะคะถงจี้ต้าเฉีย ดังนั้นพี่เพชร ก็เลยจะบอกน้องๆว่าการเตรียมตัวนะอาจจะต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะนิดนึงในการที่จะสมัครขอทุนนะคะรวมถึงคนที่จะสมัครเรียนแบบทุนตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเขาคัดกรองนะคะค่อนข้างเนียบมากเดี๋ยวพี่เพชรจะเล่าเรื่องดราม่าให้ฟังด้วยนะคะในคลิปถัดๆไปนะคะจากคลิปแรกเนาะก็ขอแบบเป็นสาระนิดนึงนะคะให้น้องๆได้เตรียมเอกสารเตรียมตัวที่จะสอบ HSK รวมถึง HSKK กันเนิ่นๆเนาะ <coughs> โอเคค่ะที่พี่เพชรอะค่ะได้ทุนของทงจี้ต้าเสียใช่ไหมพี่เพชรยื่น HSK เท่าไหร่ คะแนนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่เพชรจะบอกเป็นคร่าวๆแต่ไม่ใช่จะบอกตัวผลคะแนนของพี่เพชรเลยนะเพราะว่าอันนี้ขอเป็นความลับนะคะความลับนิดนึงเนาะ อ่ะพี่เพชรนะคะ ยื่นเรียนภาษา1ปีแล้วได้ทุนจากถงจี้ต้าเสียเนี่ย ให้เงินเดือนให้หอพักให้ประกันอุบัติเหตุนะคะ อ่ะฮะตรงนี้เนี่ยพี่เพชรยื่น HSK 4สำหรับคนอยากได้ทุน นะคะคุณต้องเขียน essay เข้าไป นะคะ แล้วก็ submit ใน CIS นะคะ จากนั้นคุณก็จะต้อง submit นะคะไปสมัครในเว็บของถงจี้ต้าเสวียด้วยซึ่งเขาก็จะมีนะคะบอกรายละเอียดว่าคุณจะต้องส่ง อะไรไปบ้างนะคะ กว่าจะถึงขั้นตอนนั้นคุณจะต้องได้รับการยืนยันก่อนว่า คุณนะคะส่งเอกสารใน CIS ครบเรียบร้อยแล้วนะรวมถึง 推荐信 นะคะสถาบันที่การันตีตัวคุณกดการันตีให้คุณแล้ว นะคะ รวมถึง HSK K นะคะโคอยู่พี่เพชรใช้อะไรยื่นพี่เพชรใช้จงจีค่ะระดับกลางในการยื่นเข้าไปนะคะซึ่งพี่เพชรต้องบอกเลยว่าพี่เพชรเป็นคนไม่เก่งนะคะแบบ เป็นคนแบบกลางๆนะคะพื้นบ้านมากเนาะเพราะว่าเรียนปริญญาโทคือหนักมากนะคะที่ประเทศไทยแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะทบทวนภาษาจีนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ ก็อาจจะได้นะคะ กรรมดีที่เคยทำมาแต่ชาติปางก่อนนะคะไม่เราถึงอยากมาเรียนกลับไปแล้วจะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติสังคมได้อย่างไรบ้างทำเขียนให้เป็นรูปธรรมค่ะลูกไม่เอาแบบว่าเป็นมโนทัศน์นะคะหรือว่าเพ้อฝันใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่ชอบนะคะต้องชัดเจนนิดนึงนะคะในการที่เราจะเขียน essay อ่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเรานะคะมี HSK HSKK เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยื่นทุนบางคน ยื่นทุน CSC นะคะบางคนยื่นทุน CIS นะคะหรือทุนเมือง อันนี้ก็คือแล้วแต่คุณสะดวกเลยว่าคุณสะดวกนะคะในการยื่นทุนประเภทไหนแต่ว่าพี่เพชรจะไม่แตกรายละเอียดเรื่องทุนในคลิปนี้เนาะแต่ถ้าหากว่ามีคนอยากจะรู้จริงๆว่า3ทุนเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงมีกี่ type type A type B มันคือแบบไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปแต่ว่าขอคนอยากรู้เยอะประมาณนึงสักแบบ 10-20 คนนะคะจะได้มีกำลังใจในการตัดคลิปเนาะเพราะว่า มันใช้เวลาเหมือนกันนะคะในการทำคลิปนะ อ่ะถัดมานะคะ 推荐信 推荐信 ตรงเนี้ย ทุกคนที่จะยื่นทุนนะคะหรือไม่ยื่นทุนคุณก็ต้องมี 推荐信 นึกออกไหม 推荐信 ตรงเนี้ยขอได้จากไหนบ้าง ขอได้จากสถาบันขงจื่อ ต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ สถาบันขงจื่อนะคะ ในแต่ละสถาบันพี่เพชรจะไม่ลงรายละเอียดนะต้องไปหากันเองแต่ถ้าอยากให้ทำคลิปบอกได้ <coughs> ก็จะมี ยกตัวอย่างเช่นจุฬาเกษตรนะคะ หรือ บางโรงเรียนเขาก็จะมีห้องเรียนขงจื่อไปหากันเองเนาะ จากนั้นเขาอยู่ๆไปขอเขาไม่ให้ค่ะ คุณจะต้องทำ ประโยชน์ให้กับมหาลัยบ้าง บางมหาลัย request แบบนี้ หรือบางมหาลัยไม่ต้องทำประโยชน์ให้ค่ะ แค่คุณสัมภาษณ์กับอาจารย์คนจีนให้ผ่าน ก็เพียงพอแล้วเขาก็จะออก推荐信ให้พี่เพชรเคยลองทั้งแบบ ผ่านมหาลัยไทย นะคะแล้วขอผ่านมหาลัยจีน推荐信จากมอนั้นที่จะเข้าเลยเพราะว่าพี่เพชรพอดีรู้จักกับอาจารย์ฝ่ายต่างชาติพอดีแล้ว วิธีการซิกแซกในการขอ推荐信ของพี่เพชรอีกวิธีหนึ่งอันนี้เป็นวิชามารนะคะ ยังไม่อยากเล่าอันที่3ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ พี่เพชรมี3แบบนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะแนบให้ดูนะคะถ้าใครอยากดู ให้ทักมาแล้วกันเดี๋ยวจะให้ส่องแต่ว่าอาจจะไม่ได้โชว์ในคลิปนะคะ อ่ะ 推荐信 คืออะไร ก็คือเหมือนใบรับประกันการันตีว่าคุณอยู่ในประเทศไทย เรียนดีประพฤติดีนะคะ นิสัยดีไม่ถ้าไปอยู่จีนจะไม่ทำความเดือดร้อนให้กับมหาลัย จะต้องมีคนการันตีคุณนะคะในการที่จะให้ใบ 推荐信 อันนี้เนาะเพราะว่า 推荐信 อันนี้ไม่ใช่แบบว่ากรอกชื่อสกุลเลขพาสปอร์ตใส่ Excel แล้วเขาก็จะให้คุณทุกคน นะคะ อันนี้ไม่ใช่เนาะ ก็แล้วแต่มหาลัยนะคะ หรือสถาบันนะเขาจะใช้มาตรฐานอะไร ของพี่เพชรมีโอกาสนะคะ ได้ ลองขอ 推荐信 ไปก็ได้มานะคะ จะเล่าบรรยากาศคร่าวๆกับการขอ 推荐信 ค่ะ เขาก็จะมีอาจารย์มหาลัยจากมหาลัยเทียนจินนะคะ ของจีนเนี่ยแหละ นั่งอยู่กัน3คน ก็จะยิงคำถามใส่เราเยอะมากนะคะ ประหนึ่งเหมือนสมัครงานเลยนะ ถามทำไมคุณถึงอยากไป อันนี้เป็นคำถามแบบว่า เอาไว้เตรียมตัวได้นะสำหรับคนที่อยากจะไปสัมภาษณ์ขอใบ 推荐信 นะคะเขาก็ถามว่าทำไมคุณอยากไปล่ะ คุณไปคุณเรียนอะไรเรียนคณะอะไร คะแนนคุณได้เท่าไหร่ HSKK HSK ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วคุณไปเรียนแล้ว คุณจะกลับมาทำประโยชน์ยังไงได้บ้าง ให้กับประเทศจีนและประเทศไทย อ่ะคุณก็หนูน้องๆก็ต้องเตรียมคำตอบไปบอก กับเราซื้อที่เป็นคณะกรรมการที่จะให้ใบ 推荐信 ถูกไหม จากนั้น เขาก็จะถามคำถามเกี่ยวกับส่วนตัวของเรา ถ้าเราไปอ่ะเราจะปรับตัวได้ไหม อยู่นานนะ ไม่เหมือนประเทศไทยนะ อ่ะแล้วไม่คิดถึงบ้านหรอ ไม่คิดถึงพ่อแม่ใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราจะทำยังไง ถ้าความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอยากกลับ อันนี้ก็คือเป็นคำถามเบื้องต้นที่เราจะต้องเตรียมตัวไปตอบเพื่อเอาใบ 推荐信 มา ถ้าน้องผ่านน้องก็จะได้ 推荐信 แต่ว่าถ้าน้องไม่ผ่านน้องก็ต้องไปหา ที่อื่นเพื่อที่จะขอใบ 推荐信 มา โอเค อ่ะ พี่เพชรก็คลิปนี้นะคะ ประมาณ 10 นาทีนิดๆเนาะฝากเอาไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อนะคะว่า เมื่อเราผ่าน นะคะ ทุนแล้ว เราจะได้เอกสารอะไรบ้าง มีตัวจริงมาให้ดูด้วยนะคะ อ่ะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย